ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซลล์พี่เจี๊ยบอีกแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวเซลล์พี่เจี๊ยบจะพาไปดูรถแต่งสวยๆกัน แล้วก็เป็นรุ่นไหนอะไรยังไงแต่งแบบไหน เดี๋ยวคอยติดตามชมกันไปเลยนะครับ ทุกรุ่นทุกโปรหล่อโดนใจไปกับเซลล์พี่เจี๊ยบครับ ครับ เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ รุ่นนี้เลยครับ X Series Cab ตัวเตี้ยนะครับ อ่า ตัวนี้เอาไปใส่ล้อแม็กมานะครับ ล้อแม็กขอบ สิบแปด นิ้ว ลาย ซี อี นะครับ ใส่ยาง สองห้าห้า นะครับ ตัวนี้มาพร้อมสเกิร์ตรอบคันเลยนะครับ รุ่น X Series เดี๋ยวให้ดูรอบคัน อ่า นี่นะครับ ได้ชิ้นสเกิร์ตรอบคัน ตัวนี้ก็ให้ล้อแม็กไปขอบ สิบแปด นิ้วเลยนะครับ ครับ ใช้เงินออกรถหลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นก็ออกรถได้แล้วนะครับ ทุกรุ่นทุกโปรนะครับ นี่ นะครับ นี่ โอเค สนใจก็ทักเพจของเซลล์พี่เจี๊ยบเข้ามาได้เลยนะครับ ทุกรุ่นทุกโปรหล่อโดนใจนะครับ ไปกับเซลล์พี่เจี๊ยบนะครับ วันนี้ก็จะมาให้ดูในส่วนของ X Series Cab ตัวเตี้ยนะครับ อืม ทำการแต่งสวยๆนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า เนี่ยไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะมีรถสวยๆมาให้ชมกันอีกนะครับ นี่ ให้ดูล้อแม็กใกล้ๆ นี่ล้อแม็กขอบ สิบแปด นิ้ว น็อตสีดุมล้อฝาครอบคาลิเปอร์แบบนี้ฟรีให้กันไปเลยนะครับ นี่แบบนี้เป็นอลูมิเนียมเลยนะ นี่นี่ฟรีกันให้ไปเลยนะครับ ทุกรุ่นทุกโปรหล่อโดนใจไปกับเซลล์พี่เจี๊ยบนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ